ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการต๊าปเกลียวน็อตนะครับอ่าน็อตตัวนี้มันรูดมันขาดคานั่นแหละเพราะว่าเกลียวมันเสียด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้นะครับในคลิปสั้นๆที่ผ่านมาผมก็ได้ทำคลิปไปนะครับในการที่เรานะครับสร้างดอกต๊าปในกรณีฉุกเฉินจำเป็นขึ้นมานั่นก็คือการเอาน็อตธรรมดาน็อตเกลียวมิลธรรมดาของเรานี่แหละนะแล้วก็ไปทำร่องบากนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปผ่าร่องบากเผาไฟแล้วก็เอาไปชุบน้ำมันเพื่อให้มันแข็งนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้ผมก็จะเอาดอกต๊าปตัวนี้นะครับมาต๊าปเนี่ยรูที่ทุกรูเลยแหละนะครับแต่ว่าเนี่ยรูที่ฉีดสเปรย์รูแรกเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นะครับปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเกลียวน็อตมันเสียนะครับมันถึงได้ขาดคานะครับทุกท่านนะเอาละนะครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำการต๊าปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะอันนี้มือหมุนมันไม่เข้าแล้วนะอ่ามือหมุนมันไม่ไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใช้ประแจนะครับในการหมุนเข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเทคนิคการต๊าปก็คือหมุนเข้านะครับหมุนเข้าแล้วก็คลายออกหมุนเข้าแล้วก็คลายออกเห็นไหมนั่นเกลียวมันเสียนะครับเราต้องพยายามตั้งให้มันตรง นะครับอ่าตรงนี้นะครับเราก็หมุนเข้าไปเนี่ยเห็นไหมอ่ามันลงไปแล้ว นะครับโยกเข้าโยกออกแบบนี้นี่ก็คือเทคนิคการต๊าปเกลียวนะครับอ่าเราจะใช้น้ำมันหยอดก็ได้ใครมีสเปรย์อเนกประสงค์ก็ใช้สเปรย์อเนกประสงค์ฉีดลงไปนะครับเพื่อลดความร้อนนะครับเพื่อลดความร้อนแล้วก็เพื่อให้เศษฝุ่นเศษดินที่มันเกาะอยู่ภายในรูเศษสนิมให้มันคลายตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราก็ต้องต๊าปแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคการต๊าปเกลียวขั้นพื้นฐานในสไตล์บ้านนอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะว่า บางทีผมก็ไม่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย มันเป็นต้นทุนนะครับซื้อมาแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้เราก็มาสร้างเอาแบบนี้จะดีกว่าไหมนะครับเพราะว่าเราสร้างจากน็อตธรรมดาน็อตแข็งธรรมดาเราก็ได้แล้วน็อตไม่แข็งเราก็เอาไปเผาไฟชุบน้ำมันนะครับมันก็จะแข็งขึ้นอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทั้งนี้ทั้งนั้นการต๊าปก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าฝืนขันเข้าไปอย่างเดียวฝืนเข้าขันอ่าฝืนขันเข้าไปอย่างเดียวเกลียวมันอาจจะเสียเพิ่มก็ได้หรือ บางครั้งบางทีมันอาจจะไปขาดอยู่ข้างในก็ได้อันนี้เราก็ต้องระวังด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะเห็นไหมนะครับร่องบากที่เราบากมานะ ร่องบากที่เราบากมาบากมาเพื่ออะไรนะครับดอกต๊าปเขาก็มีร่องบากสามร่องถูกไหมร่องบากตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่อ่าเป็นช่องว่างรับเศษสิ่งสกปรกนะครับที่เกลียวน็อตมันไล่ออกมานั่นเองนะครับเกลียวดอกต๊าปนะนะครับหรือว่าเกลียวน็อตมันจะไปไล่เศษฝุ่นเศษอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ข้างในไล่มาลงในร่องบากนั่นเองนะครับแล้วก็ยกออกมาทำความสะอาดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่แหละนะครับก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับที่เราสามารถประยุกต์นำขึ้นมาใช้เองได้เห็นไหมเนี่ยตามร่องเนี่ยนะครับมันจะไล่เศษ ดินเศษอะไรต่างๆเนี่ยนะครับออกมาเห็นไหมเนี่ยนะครับอ่ามันไล่ออกมาเลยนะครับทุกท่านนะการต๊าปเกลียวก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับพี่น้องนะก็สามารถสร้างขึ้นมาใช้เองได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อให้มันวุ่นวายนะครับซื้อมาก็ไม่ได้ใช้บางทีนะครับถ้าชุดดอกต๊าปตัวดีๆชุดหนึ่งสามสี่ร้อยนะครับสามตัว ไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สามชุดหนึ่งถ้าแบบดีๆตกสามร้อยกว่าบาทนะเออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเมื่อเราทำการต๊าปเกลียวแล้วนะครับทีนี้นะครับผมก็จะเอาน็อตธรรมดามาหมุนเข้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะอันนี้เป็นเพียงการต๊าปรอบแรกนะครับต๊าปรอบแรกผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย นะครับอ่าเพียงแค่เราต๊าปลงไปเฉยๆนะยังไม่ได้เป่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยต๊าปลงไปทีไรก็มีเศษฝุ่นเศษดินติดออกมานะครับตามร่องบากนั่นแหละเราก็มาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ต๊าปใหม่นะครับทุกท่านเมื่อเราทำการต๊าปแล้วเนี่ยผมหยิบน็อตมาเลยนะอ่าเดี๋ยวก็มาหมุนลงเอ อ่า มันหมุนไม่ลงตอนนี้เพราะว่าน็อตผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดด้วยสิเนี่ยมีแต่เศษดินนะครับทุกท่านนะผมก็หยิบมาเมื่อกี้นะก็เห็นเห็นกันอยู่หยิบมาเลยแล้วก็ขันเลยนะครับมันก็ขันเข้าได้นะครับแต่ก็ยังมีคงมีอาการฝืดอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ก็คงมีอ่าแต่ก็ยังมีอาการฝืดอยู่ เราก็คงต้องทำการเป่าล้างนะครับฉีดสเปรย์ล้างแล้วก็ต๊าปอีกหนึ่งรอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราจะต๊าปจนกว่าเราจะเอามือหมุนเข้าไปจนสุดนะครับเราจะต๊าปเกลียวจนกว่าเราจะเอามือหมุนน็อตเข้าไปจนสุดนะครับทุกท่านนะมันต้องได้แบบนั้นนะครับถึงจะเรียกว่างานผ่านนะครับทุกท่านตัวนี้ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับแต่ว่าเอาประแกหมุนมันหมุนเข้าได้อยู่เนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ควรจะใช้ประแกหมุนเข้าไปนะก็ควรที่จะใช้เป็นมือหมุนเข้าหมุนออกได้ตามปกตินี่แหละนะครับอันนี้หมุนมันก็ไม่ได้ฝืนหรอกนะครับแต่มันผิดวิสัยนะครับทุกท่านนะดังนั้นในเคสนี้เราจะต๊าปจนกว่าเราจะเอามือหมุนเข้าไปได้นะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็ทำมาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เพียงเท่านี้อาจจะไม่มีประโยชน์มากมายนะครับแต่ก็พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ